สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดปันล้อนะครับผม เอาละครับ หลังจากที่พวกเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับพวกเราก็ จะไป ดูการทำข้าวซอยตัดกันนะสวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sesawinayung Meekaew นะครับ มาจากวิทยาลัยแม่ฮ่องสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ จะมาสัมภาษณ์พี่เขา พี่ครับพอดีผมอยากทราบเกี่ยวกับการทำข้าวซอยตัดขอพี่
อืม
ไข่เนี่ยค่ะ ใช้ไข่นี้
อ๋อขั้นตอนแรกเป็นการตี
รีดให้มัน
อ๋อ
ไม่ให้มันหนาเกินไปเสร็จแล้วก็
อ๋อเรียกให้แบนแบน
ไม่ไม่ถึงว่าแบนมากเอาแบบคร่าวๆก่อนเสร็จแล้วก็
อ๋อคร่าวๆก่อน
เราก็มา ใช้เครื่องนี้
เครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง
เราปรับได้
เรียกว่าเครื่องอะไรนะครับ
เครื่องรีดแป้ง
อ๋อเครื่องรีดแป้ง
ค่ะเราปรับได้ปรับให้มันใหญ่ ถึงเล็กได้ปรับไปเรื่อยๆแล้วก็พอมันบางพอได้ที่แล้วเราก็ทำปล่อยลงมือทำให้มันเป็นเส้น
อ๋อเป็นเส้นอ่ะคือตอนนี้เรา
เส้นแล้วมันจะตัด ทอดแล้วเราทอดอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เก็บน้ำมันใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เก็บน้ำมัน มาใส่นี้มาใส่อย่างไรครับ
ส่วน ไม่ค่ะเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเก็บไว้
ค่ะส่วนน้ำเชื่อมนี่เราต้มไว้แล้วมันจะมี
น้ำเชื่อม
น้ำตาลน้ำผึ้ง
น้ำ น้ำตาลน้ำผึ้ง
แล้วก็ต้มเคี่ยวไว้ที่จนที่มัน
นานไหมฮะเวลาในการเคี่ยวครับผม
นานค่ะถ้าเราเคี่ยวไม่
ประมาณกี่ชั่วโมงดีฮะ
ประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
ถ้าเราเคี่ยวไม่ได้ที่นี่มันก็เวลาผสมอ่ะมันจะทำให้ขนมสี
อ๋อ
สีนี่นะคะแล้วก็ถ้ามันเหนียวเกินไปมันก็ทำให้ขนมแข็งอัดไม่ได้แล้วเสร็จแล้วก็เราก็มาผสม
มาผสม
ผสมกับน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมในกระทะนี้เลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะเอา เอาขนมเนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้คือเรา
ที่เราทอดเสร็จแล้ว
ทอดเสร็จละ
ทอดเสร็จแล้ว
ในทอดเสร็จละแต่ยังไม่ได้ผสมกับน้ำเชื่อม
อ่าน้ำเชื่อมเราเราเตรียมไว้แล้ว
เราเตรียมไว้แล้ว
แล้วก็อันนี้เราก็ทอดเสร็จเรียบร้อย
ทอดเสร็จละ
เรียบร้อยเอาทุกอย่างเรียบร้อยลงเสร็จแล้วก็เราก็ตักน้ำในนี้ออกแล้วก็
ตักน้ำออก
เทขนมใส่เข้าไป
เทขนมใส่
ก็
อันนี้
จะเอาบล็อกแบบไหนขนาดไหน
อันนี้บล็อกเหรอครับ
ค่ะแล้วก็เราก็เอา ใส่ใช้มือนี่แหละค่ะ
ใช้มืออัด
ชุบน้ำน้ำหน่อย
ชุบน้ำอัด
ค่ะจะเอามือชุบน้ำเนี่ยชุบกับผ้าผ้านี้ชุบน้ำไว้
เอาใช้ผ้าใช้ผ้านี้คือผ้านี้เช็ดมือให้มือเปียกๆหน่อย
ค่ะ เปียกๆชุ่มๆหน่อย
ครับผม
ไม่ถึงกับว่าเปียกมากนะคะถ้าเปียกมากขนมมันจะไม่ดีแล้วก็อาบอาบอาบเสร็จแล้วก็
ครับผม โอ้ เต็ม
เต็มแล้วก็เอานี่ค่ะ
อ๋อไอตัวนี้ตัวตัวตัว
ให้มัน ให้มัน
กด
กดลงไปให้มันเรียบๆอะค่ะ
กด เรียบลงไป
ค่ะให้พูดใช่ไหมคะหรือไง
ครับพูดเดี๋ยวเขาถามครับผมก็เลย
อ่ะสุดท้ายนะครับพี่พี่ช่วยฝากหน่อยว่าคือถ้านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาในแม่ฮ่องสอนสามารถซื้อได้ที่ไหนแล้วก็โปรโมทด้วยฮะ
ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ตามตลาดเพราะว่าเราวางแผนขายตามตลาดนะคะแล้วก็มีอย.อันมีเบอร์โทรเรียบร้อยตามในฉลากเนี่ยค่ะ
อ๋อมีเบอร์โทรอยู่นี้ด้วย
ค่ะ
เบอร์ศูนย์แปดศูนย์สี่เก้าเจ็ด
ค่ะ
หกแปดห้าเก้า
แล้วก็มีเบอร์หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสามเก้าสองนี่เบอร์เจ้าของโดยตรงค่ะ
อ๋อนี่เบอร์เจ้าของโดยตรงใช่ไหมฮะเราโทรมาก็มาถึงนี่เลย
มาถึงเบอร์เข้าเบอร์เจ้าของเลย
เบอร์เจ้าของเลย อ่าโอเคครับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการ สัมภาษณ์แค่นี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่มากครับ